ก็ตอนนี้จะมาเล่น RAZ นะครับ ยังไม่มี skin ไซตามะนะไซตามะคอสเพย์แต่ตานี้เราจะเหมือนมารีวิวเพื่อนร่วมทีมเลยดูดิเจนอส อ่ะ เจนอส rank Diamond นะ โอเค ไม่ได้แย่นะ ก็เล่นได้นะ ครับ มากับเพื่อนนะ ถ้าจำไม่ผิดเพื่อนผมเล่นเอลสุนะครับ คุณ ชื่ออะไร Anukoon เออ คุณ Anukoon แฟนชื่อเฟิร์นนะ ก็เพิ่งกลับมาเล่น RoV นะครับ ผมจำไม่ผิดและ ยู แอล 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 ไว้ริบมา จังหวะนี้ยังไง ยังไงพ่อหนุ่มหัวขาว ยังไง ฮึหืมเฟิร์สปัดไปก่อนไหม เพื่อโยกนะ อ๋อ ในเรื่องของเอรันดอร์ก็ประมาณแบบว่า ก็เศร้าอยู่นะ ถ้าใครอ่านก็จะรู้ว่า ไอ้ ที่เหมือนตะเกียงอ่ะ ก็คือเพื่อนของมัน แต่ตอนนี้เรามารีวิวแล้วใช่ไหม เออ เห็นดราม่าอยู่นะ เห็นดราม่าเรื่องคอสเพย์อยู่ แต่ในเกมเห็นเขาบอกว่าสวยกัน ผมว่าก็สวยนะ ผมว่าจะต้องเล่นอีกสองวันมา ถึงจะได้ จะได้ชุดคอสเพย์แรดมา แล้วก็เล่นรัวๆ ผม main RAZ นะ เมื่อก่อนผมก็เล่นบ่อย แต่มันจะมีอยู่ช่วงที่โดน nerf ไป ผมก็เลยไม่ได้เล่นนะ จริงๆอ่ะ มันมีสองคลิปทำไปแล้ว แต่ดันแพ้ แต่ kill เยอะ แต่ตาเนี้ย สกอร์ kill สกอร์ assist สกอร์ตายนี่เท่ากันเลย ห้าห้าห้า อันนี้คืออัดซ้ำนะครับ อัดเสียงซ้ำนะ เหลือจะเชื่อ ดู skin เจนอส สวยปะ ผมไม่มีงบนะ ใครมีงบก็ donate ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะ ช่วงนี้ขัดสน donate ได้นะ เดี๋ยวผมจะขึ้น จะขึ้นในนี่ไว้ให้อยู่ donate ได้ donate ได้ อืม เจ็บอยู่นะ ผมมาเจ็บ โรลิออนยังไง โดนแค่ปลาย ผมก็เจ็บแล้ว โอ้เหลือจะเชื่อ เอลสูก็เทลมานะ ตอนนี้ฝั่งเราเป็นอาญาแบบ อาญาสัตว์ ผมตายนะ ไม่ไหวอยู่ในสองตัว ทาร่ากับไอ้นั่นอะ ทาร่าปะวะ ไอ้ฝั่งเขามีทาร่าปะ แต่เมื่อกี้เออมีทาร่าอยู่ข้างบน ผมเมาอีกแหละ เอรันดอร์กับไอ้นี่ โรลิออน เมื่อไหร่จะเชื่อ โอ้ โอ้ Anukoon คุณ Anukoon โดนใคร Anukoon Anukoon โดนใคร เหลือจะเชื่อซูมด้วย อือหือโค้งโค้งไป โดนไหมเนี่ย ไม่โดน
An enemy has been defeated.
เราก็ยังไม่เสียนะครับ ฟิกเกอร์โยกไปก่อน โดนเลย
Ultimate.
อันนั้นไม่ได้เรียกว่าโดนเพื่อนนะเรียกว่าพืชนะคุณจะพูดนะ
It's all about footwork.
ยังไงต่อดีอะ ว่าแต่มันเป็นทาร่าเทรดยากครับเป็นโรลิออนแล้วผมโดนสองรอบแล้วโรลิออน เจนอสยังไง เรามารีวิว skin เจนอสกันนะครับ โอ้โหกระสอบทราย อื้อหือยังเจ็บ เนื้อเรื่องก็ เปลี่ยนได้แค่ตอนเดียวเปลี่ยนได้แค่ part เดียวไอ้ part มังกรอะถ้าใครอ่านก็จะรู้นะ ผมคนหนึ่งที่อ่านอะ คือคือลืมมาก อวยซะดิบดีที่ไหนได้ไม่ได้อวยกระสอบทรายแห่งเรื่องวันพันแมน มาในเกม skin ที่แบบ ว้าว จริงครับผมต้องเติมไม่ได้จริง ผมชอบมากผมชอบเจนอสนะ เพราะมันตัวละครมันไม่ bug เท่ากับ <laughs> ทุกคนก็รู้อะแต่ต่อมา จริง ไม่ bug เท่าอะ ยี่โดน มันต่อยกับโอโรจิอะทุกคนโอโรจิแตกเหลือแต่หัวคิดว่าไงอะ เออ โค้งโค้งไม่โดนเรียบร้อยเนี่ย มวยวืด แต่เชื่อ ทั้งเอลสุทั้งมวยเรียบร้อยสภาพ นี่ผู้เล่นจาก ไวลิตนะ เขาเพิ่งกลับมานะถ้าผมจำไม่ผิดสี่เดือนนะ เพิ่งกลับมาเล่น อาร์ วี อยู่แรงไดมอนด์ อย่างเชียน แค่นั้นนะเพื่อนเราเพื่อนเราเจนอสยังไง เจนอสหนูต้องโชว์แล้วป่ะลูกใครเขากด เอ ซี คิว วะ มีอยู่คนเดียวแน่เลยเจนอสมันเอาอะไรมาแชนเจอร์ เอา เอ ซี คิว มา โอ้ triple kill เลยวะ ผมว่าละ ดูจากสภาพแล้วน่าจะเป็น เอ ซี คิว นะ ผมได้ยินเสียงระเบิดด้วยตอนที่มันกดปึ้ง เผื่อใครไม่รู้นะมันเป็นมัน ลองเปิดเสียงอะ แบบระดับกลางระดับสูงจะได้ยินนะครับเสียง เอ ซี คิว จากนี้ก็คงสกอร์ไว้นะ ดูจากสภาพแล้วเราก็น่าจะ กระเสือกกระสนอยู่
Step up your game.
ทำไงก็ได้ครับให้ให้ตานี้ชนะ แพ้มาสองตาแล้ว แต่สกอร์ดีนะ แต่สกอร์ตานี้แบบ สกอร์ kill สกอร์ฆ่าแบบสกอร์ช่วยมันเท่ากันอะ มันปั่น รอรอแบบผมได้แรดก่อน ไม่ใช่ รอให้ได้ skin คอสเพย์ไซตามะก่อนดราม่ากันกระจาย แต่ผมเกลียดทรงผมอะไอพ็อป ไอทรงผมอะแอฟโฟอะ ไอสีเขียวกับสี rainbow เดี๋ยวจะเชื่อ ผ้าปิดตากูยังรับได้นะ แต่แบบ แอฟโฟอะทุกคน ไอทรงผมแบบกลมๆอะ อายุ
Welcome to the ring.
เก้าศูนย์แปดศูนย์อะ พวกยุคเอลวิสอะ เออ ถูกปะถูกยุคนั้นปะ ผมเกิดปีสองพันนะ เฮ้ยพ่อหนุ่ม ว่ายังไง เนี่ย ผมไม่กล้าเข้าเขามีอาญานะ ตอนนี้รู้สึกว่าเรียวมะแบก มิราเคิล
Step up your game.
สวยมาก เป็น skin ที่ผมก็อยากได้นะ แต่ก็เอาเงินไปเติมวอลเลอร์พาร์ทหมด <laughs> ตามนั้นแหละ
An enemy has been defeated.
เอาไปพวกนี้ ดูมันลงกินข้าว นั่นแหละ ทั้งคนทั้งหมาเวลาอัดเสียงอะเหมือนกัน ยังไงพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มหัวขาว อืมเอาไปหนึ่งนัดก่อน ผมน่าเทรดกับเอรันดอร์ว่ะ หรือว่าผมเล่นพลาด เอาละครับ คุณ Anukoon ลงไปนอนกองกับพื้นละ เรียวม้าเก็บงานนะ เรียวม้าแรงมากเลย มีอาญาบนหัวเลย ฝั่งเขาก็มีอาญานะครับ ฝั่งเขาจะเป็นอาญาทาร่านะ แต่ฝั่งเราจะเป็นเรียวมะอาญา อา อามะปะเออ อามะ อาร่ากับอามะ เออ ใช้ได้อยู่ ทำเป็นเล่นไปโค้งๆ ใส่ skin แล้วมันแพ้ผมก็เลยลองถือเคสดูนะ แบบถอด skin เล่นอะ แล้วมันก็ชนะจริงๆ อืม ผมแบบ ฮะ ใส่ skin แล้วแพ้ถามจริง แล้วที่ตาชนะนี่ดันแบบเจอทาร่าอาญาด้วยนะ ก็คิดเอาทุกคน แบบคือลือมาก โอ้โห จูกูเหลือจะเชื่อ นั่นไปก่อนหรือเปล่าพ่อหนุ่ม เก่งจริงๆเลย ไอ้ผีเสื้อ เกมนี้มีผีเสื้อสามตัวนะ บัตเตอร์ฟลาย กิกซี่ แล้วก็ เอลาดอร์ มันอ่านว่าเอรันดอร์หรือเอราดอร์วะ เอรันดอร์มั้ง มันจะมีฉากหนึ่งนะเวอร์เวอร์ผมจะเวอร์เวอร์ มันจะมีฉากที่ว่า ผมเจอเทล แต่ผมดูจอ ดูจอเลนกลางหรือเลนบนนะจำไม่ได้ เทลของมาแยกดันนะ ก็โดนไปชุดหนึ่งก็ตายอยู่ เฮ้ย นายต้องแทงเหลว นายจะให้เราแทงเหรอ เจโน สงสารจานดิ จานก็เจ็บเป็นเปล่า โอ้ มันมาอายาทาระ กูเลยจะเชื่อ อืมสักหน่อยไหมอืม สักหน่อยเปล่าพ่อหนุ่ม เดี๋ยวมันอยู่เลนกลางกันนะทุกคน ทาร่า เดินดื้อๆๆอยู่นั่น ยังไงจังหวะนี้ ต้องเปิดแล้วเรียวมะ เออ เออ สักหน่อยไหมพ่อหนุ่ม ไอ้แย่ล่างสองล่างสองล่างหนึ่งวะล่างสองดิ มันเรียกได้แล้วนี่ เออ ยังไงยังไงคุณ Anukoon Anukoon สายโซน ยิงโดนหรือเปล่าโซเล เซลเพื่อนเซลกิ่ง เดี๋ยวผมจะเอารูปมันขึ้นปกแหละ แกล้งมัน แกล้ง ไม่ตายโอ้โหเหลือจะเชื่อ โอ้โหปั่นอย่างกับเครื่องซักผ้า โอ้ ถ้าวับเรียวมะสวยมากนะร่างเนี่ยสวัลโลอะไรสักอย่างแหละผมจำไม่ได้นะ อย่างเท่ บอกเลยผมยังชอบเลย ผมเจอมาสองตาแล้วเรียวมะไม่รู้เขากลับมาเล่นกัน บัฟภายในหรือเปล่าไม่รู้ แต่แบบตัวมันก็มันก็เก่งนะ ถ้าคนเล่นเป็นอะ แล้วก็เกมนำเนี่ย เกมตามจะเล่นยากหน่อยนะ โอ้จบไม่ได้โอ้โรลิออนเกิด โอ้เหลือจะเชื่อ ยังไงอาญา เอาอะไรมาตีอาญา เจ้าอะไรมาตีลูก
Step up your game.
ดูก่อนดูก่อน มันหน่วงนะ frame rate ตกประจำเลยผมไม่ค่อยชอบอะเล่นแล้วแล้ว frame rate ตกมันไม่มันเว้ย จริงๆใครเป็นแบบผมบ้าง โอ้ยทาร่านะมันจะกด
Welcome to the ring.
ผมมีเรียวมา เรียวย่าเรียวย่า ผมมีเรียวย่าอยู่ แต่ต้องกดปิดป้อมอ่ะ อย่างเกรียนเลย ดูดิ โอ้เหลือจะเชื่อ
Keep an eye on Abyssal Dragon.
โอ้แต่ตานี้ อาญาฝั่งผมเล่นเก่ง
Keep an eye on Abyssal Dragon.
ดูจากการโซนกับการที่เขาอยู่บนหัวเพื่อน ช่วยเพื่อน
Step up your game.
Your team has destroyed a tower.
เพราะตอนนี้ jungle เดินเป็น mage เดินเป็น carry ไม่ค่อยเข้มแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเพื่อนผมนะเขาเพิ่งกลับมานะเราต้องให้โอกาสเพื่อนนะ ค่อยๆสอนไป แต่จริงๆก็เล่นเอลสุคมอยู่ครับแต่ แน่ๆเนี่ยจังหวะผมไม่ได้ดูจอ
You have defeated an enemy.
ผมไปมองทางเลนกลาง อ่านิด นึง
Advance on the enemy.
พี่แกก็ซอยเลย
Bloodbath.
เขาก็คงงงว่าผมเดินอย่างนั้นนะ เดินเหมือนบอทเหมือนบอทจริง ดูดิดูทาร่าดิทุกคนผมเดินเป็ดเป็นไก่ เดินเฮดโอ้เหลือจะเชื่อ เอาไปสักตัวก่อนกัน
You have defeated an enemy.
เรียวมะ โค้งโค้ง
You have been defeated.
เรียวมะโค้งโค้งดูดิ กดปิดป้อม
Dominating.
นะ ก็น่าจะจบเป็นที่สวยงามนะ ป้อมก็แตกหมดละ
Will be deployed down the middle
ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ
Your team has destroyed a tower.
ก็ เราต้องให้โอกาสเพื่อนนะเพื่อนผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ เขาชื่อ Anukoon นะ แฟนมันชื่อเฟิร์นแฟนมันน่ารักมาก หยอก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 เบื่อคนติดแฟนนะครับ เบื่อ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  อย่างนี้เล่นสองตาที่แล้วแฟนโทรมา อิจฉาจริงๆเลย
Ready for round two.
อ่ะก็
Legendary!
น่าจะจบเป็นที่สวยงามแล้วนะ เกมนี้ไม่ต้องมีผมก็ได้ปะ ใช่
An enemy has been defeated.
สำหรับ ตานี้นะครับ ไม่มี skin เลยไม่มี skin ไอ้นั่นอะ แต่มาอยากเล่นมากเลยอะ ต้องรออีกสองวันนะ
Onslaught.
ไม่มีสองวันนะ ก็จบเป็นที่ที่สวยงาม เอ็ม วี พี ก็ต้องเป็นเรียวมาป่ะ เจนอสไม่ได้อยู่แล้วล่ะ เจนอสนี่น่าจะมาเล่นโชว์ skin เฉยๆใช้ได้นะก็ไม่ได้แย่อะไร เรียวมะร่างโทนโลได้ไปนะครับ
血をもって剣の道を悟るとしよう。
ขอบคุณเอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่เรียวมะนะครับ ก็อยู่ที่สี่สิบเอ็ดรับไปสามสิบสอง โหดมากตบมือ ก็ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบายแค่นี้